เรื่องดวงดาวพระจันทร์ไร้แสงนะคะ กาลครั้งหนึ่งในยามราตรีอันเงียบเหงา ท่ามกลางท้องฟ้าที่มีหมู่ดวงดาว และพระจันทร์ส่องไสว บรรยากาศหนาวอบอวลชวนให้หลับไหล ดวงดาวกับพระจันทร์จึงทักทายกับคลายเหงา ทักทายกันคลายเหงา คัดเปิดไฟค่ะ
ครับครับครับได้แบบ ครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
หวัดดีพระจันทร์ คืนนี้
ขอให้หัวเราะเยอะ
รู้สึกวังเวงจังเลยเนาะ
ใช่ ทำงานในค่ำคืนวันนี้ช่างเหงาเหลือเกิน อยากรู้จักตอนกลางวันบ้าง ทำงานอย่างไร
เรามาแฝงตัวในตอนกลางวันบ้างเหอะ อยากรู้จังตอนกลางวันเป็นแบบไหน
ดวงดาวและพระจันทร์จึงปรึกษากันและเตรียมตัวในยามรุ่งสาง
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟครับปิดไฟครับ อีกดวงไหมครับ
ณเวลาตีห้าณเวลาตีห้า
เอเอเอ
คัดคัดคัดเอาใหม่อีกไก่
นะ
เอาใหม่
นะ
มือปิดแบบนี้
ไม่เอามาตั้งแต่เมื่อกี้อะ ปอพูด
นะเวลาตีห้านะออกมาแบบนี้นะ เอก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 
ตัวนี้ตลกกว่า
เอาใจยากจริงไว้เด็กพวกนี้
ต่อนะณเวลาตีห้า เสียงไก่ขัน
เอเอเอ
ปลุกให้สิ่งมีชีวิตบนโลกตื่นจากการหลับไหลไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์รวมถึงดอกไม้
เอาดิ
ดอกไม้ก็เบ่งบานเผยความงาม ในขณะที่พระอาทิตย์เริ่มส่องแสงโผล่จากหุบเขาขึ้นมา ไก่ก็หารูคุ้ยเขี่ยออกหากิน
ได้ได้
มีเสียงประหลาดดังขึ้น เฮ้ย
ต้องมีห้าตัว
โดยเสียงนั้นเป็นเสียงของพระจันทร์และดวงดาวนั่นเอง ที่รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นตอนกลางวัน แต่กลับทำให้ไก่และดอกไม้และสัตว์ต่างๆตกใจ พากันหนีเข้าป่าและไม่ออกมาอีกเลย
ไก่
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ การทำงานผิดที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตนเองและผู้อื่นได้ค่ะ